ดร.ปริวัติ วรรณการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เปิดเผยว่าทางมหาวิทยาลัยมีแนวทางการพัฒนากีฬาอย่างจริงจัง เป้าหมายสู่ความเป็นเลิศ แข่งขันระดับนานาชาติ
อย่างที่กราบเรียนไว้นะครับว่า เรามีการพัฒนา โครงสร้างหรือการพัฒนาเรื่องการจัดการเรียนสอนเนี่ยตั้งแต่เราเป็นวิทยาลัยพละศึกษานะครับในสังกัดกรมพละศึกษา แล้วเรามี ยกฐานะขึ้นมานะครับเป็นสถาบันการพละศึกษาในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จนกระทั่งนะครับเมื่อปี 2562 เนี่ย นะครับเราได้ยกฐานะขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะซึ่งมีพระราชบัญญัติคือพรบมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพ.ศ. 2562 รองรับนะในการดำเนินงาน ขณะนั้นนะครับผมเป็นอธิการบดีนะครับคือมาต่อยอดมาตั้งแต่อธิการบดีสถาบันการศึกษา ผมก็บอกต่อไปนี้เนี่ย เมื่อเราเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติแล้วเนี่ยเราจะต้องมีนโยบายเรื่องการพัฒนากีฬาให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับผมก็ได้กราบเรียนแค่ว่าในการพัฒนา กีฬาของประเทศไทยเราเนี่ย มันจะต้องมีโครงสร้างมีหน่วยงานหรือมีภารกิจรองรับที่ชัดเจนนะเลยได้มีการประกาศไปว่าต่อไปนี้นะ เราจะมีหน่วยงานซึ่งจะออกเป็นกฎกระทรวง นะฮะทั้งหมด 5 หน่วยงานด้วยกันนะครับคือ 1 สำนักกีฬา 2 สถาบันพัฒนาบุคลากรทางการกีฬา 3 สถาบันมวยไทย 4 ศูนย์กีฬาและกิจกรรมทางทะเล 5 ศูนย์ฝึกกีฬาบนพื้นที่สูง ผมบอกว่าทั้ง 5 หน่วยงานเนี่ยนะครับจะต้องมีการไปพัฒนากีฬาของประเทศนะเพื่อ นักกีฬาของเราเนี่ยสามารถที่จะไปยืนหยัดนะหรือไปร่วมแข่งขันนะไม่ว่าจะเป็นระดับซีเกมเอเชียนเกมหรือโอลิมปิกเกมให้ได้ นะครับ